ดีครับ ผมกร KN เจลบัสเตอร์ นะครับนะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเจ้า Speed QB นะครับนะ <laughs> เป็น Speed QB ที่อ่าจะเรียกว่าไงดี เก็บของเก่าๆมาประกอบนะครับนะ body นี้เป็น body มือมือสองนะครับนะ แล้วก็เกียร์มือสองนะครับนะ อ่าก็คือเสื้อเกียร์ body มือสองนะครับ แล้วก็อ่าพวกนี้ก็พันท้ายอะไรก็แต่งประมาณนี้นะครับนะ drop grip ก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นแกนห้องล่างนะครับ เป็นสาย speed นะครับนะ ส่วนท่อแดงๆตรงนี้ดูอาจจะขัดตากับพานท้ายนะครับ เพราะว่ารางหน้าเนี่ย ผมอ่ะผมเจออะไรผมก็มาแต่งใส่เจาะใส่นะครับนะ ในรอยเจาะนะครับ ก็ไม่มีน็อตนะครับ ก็ยึดแค่ตัวบนไว้ อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับ ในเรื่องของภายนอก แต่ภายในค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบครับนะ คืออยากมารีวิวเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นบอร์ด อ่ายังไงอ่ะ ไม่ใช่บอร์ดแต่งหรือบอร์ดอะไรครับ เป็นบอร์ดโรงงานนะครับ เป็นบอร์ดของอ่า เอ็ก วาย แอล หรือ จี เอ็น จี อะครับนะ อ่า เป็นบอร์ดเดิมโรงงานเลย แต่ว่าใส่มอเตอร์ตัวหนึ่ง แล้วก็ปรับเฟือง เปลี่ยนลูกสูบนะครับ nozzle เดิม หัวลมเดิมหมดทุกอย่างเลย ยันปลอกสูบของเขาครับนะครับ ปลอกสูบเดิมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ มีรูเจาะที่ หกสิบ นะครับนะ อ่า ลูกสูบเวลาแรงอัดจะใช้อยู่ประมาณครึ่งนี้นะครับนะ อ่า ใช้ลมแค่นี้ อันนี้ก็ของเดิมหมดเลย แล้วก็ท่อรีดหนึ่งตัวนะครับ ของสูตรที่ร้านนะครับนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีปิดตูดงาน สาม ดี นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับนะ ตัวโมเดลก็เป็น อ่า เอ็ก วาย แอล จี เอ็น จี ARP เก้า นะครับนะ อ่า ก็มี hop up ด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า hop up ก็สามารถตั้งได้นะครับ ตามที่เคยบอก ถ้า อ่า ถ้าลูกมันเหินให้เราคลายน็อต แต่ถ้าลูกมันมุดดินอ่ะ ให้เราขันน็อตเข้าหน่อยนึงนะครับนะ ไม่ต้องให้เหินมากนะครับนะ ให้มันเหินหน่อยนึงก็ได้ หรือให้มันหยอดลงก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องมากนะครับนะ ตามนั้นเลยเพื่อนๆ ถ้าถามว่าตัวเนี้ยผมทำมาผมปล่อยไหมผมปล่อยนะครับนะ ใครสู้ราคาไหวก็ก็ปล่อยครับนะ ปกติเลยนะครับนะ ก็ราคามอเตอร์ก็อยู่ประมาณอ่า พันสองนะครับ ก็อย่าคาดหวังกับมอเตอร์ราคาแค่นี้นะครับนะ ก็อย่าไปคาดหวังกับมันมากนะครับนะ เพราะว่าใช้สูตรประหยัดนะครับนะ ไม่ได้ใช้สูตรแพงอะไรขนาดนั้นนะครับนะ ทำตามที่ตัวเองอยากทำครับ คิดว่าดีก็ลองทำดูนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็วิธีใส่แบตนะครับเพื่อนๆ ถอดนี่ออกมานะครับ จะมีสายไฟนะครับ สอดแบตเข้าไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเจ้าของนะครับ นี่นะครับ ได้เลยนะครับอ่า ปึ๊บแค่นั้นเลย แล้วก็ระบบก็จะมีโหมด safe นะครับมี semi นะครับ ด้วยความที่เป็นบอร์ดเดิมนะครับ มันจะค่อนข้างจะ ไม่ ไม่ยังไงไม่คืนแบบไม่คืนไวหรือมันถ้าความรู้สึกผมมันก็แปลกๆอยู่อ่ะมันอธิบายยากอ่ะต้องให้คนที่เล่นปืนบอร์ดมาอธิบายเนาะ นะครับกับมอเตอร์ตัวละพันสองนะครับนะ ตอนแรกผมใส่มอเตอร์ดี แต่ว่าผมไม่มีมอเตอร์รอบที่มันต่ำกว่าตัวเนี้ย แล้วผมก็เลยจำเป็นต้องเอามอเตอร์ราคาถูกมาใส่เนาะเพราะว่า รอบมันจะได้ ให้มัน balance ครับผมไม่อยากได้ rate สูงเกินไปครับตอนแรก rate มันสูงมากครับตอนนี้ก็เลยปรับ ให้ rate มันต่ำลงมาอีกหน่อยนึง ก็ rate rate ตอนแรกมันน่าจะสามสิบบวกนะครับตอนแรกนะตอนนี้ผมปรับมาน่าจะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบแปดหรือยี่สิบห้า สามสิบเดี๋ยวเรามาดูที่หลังแล้วกันว่าจะได้ rate เท่าไหร่เนาะ แต่ตอนนี้เอามาดูคร่าวๆก่อนอ่ะมีอันนี้ semi เนาะ อันนี้ auto นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ของเดิมฮะไส้ไส้เดิมครับมีแค่ลูกสูบที่ต้องเปลี่ยนนะครับนะมีลูกสูบนะครับนะที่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 ร้านเปลี่ยนไปกับท่อรีดเนาะแล้วก็สปริงมอเตอร์นะครับบอร์ดเดิมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าบอร์ดแม่งจะทนหรือเปล่านะแต่ว่า อยู่ อยู่ที่ใจล้วนๆครับทำนะครับใครสนใจก็มาคุยกันได้นะครับนะ ถามว่าราคาแรงไหมมันก็ สำหรับสาย speed ผมว่าตัวนี้ถือว่าถูกแล้วนะ อ่าถือว่าถูกนะปกติทำ speed แบบหมดเยอะนะครับแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะถูกกว่า speed ตัวอื่นเพราะว่าด้วยความที่เป็นบอร์ดติด อ่าติดเสื้อเกียร์มานะครับนะ ก็เลยน่าจะไม่แพงมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เอช พี เอส กันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะ เป็นการใส่กระสุนนะครับนะ พอดีบ้านเป็นร้านค้านะครับเสียงมันจะ ค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับนะ อ่ะอันนี้วิธีเติมกระสุนนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ปึ๊บ อ่ะมันไม่เรียกกระสุนเองครับด้วยความที่เป็นบอร์ดเดิมเนาะเป็นบอร์ดของโรงงานเนาะมันไม่เรียกนะครับแต่ว่าเราสามารถดึงเรียกได้ พอครับไม่ต้องไปเรียกนาน นะครับแล้วก็ยิงดู นะครับ อ๋อเดี๋ยวมาดู เอช พี เอส กันนะครับ สองหกสองนะครับ สองหกหกนะครับ สองหกแปดนะครับ สองห้าหกนะครับสองหกเก้า สองเจ็ดห้านะครับสองหกศูนย์ อ่าสองหกห้านะครับสองเจ็ดหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะกับการ สำหรับผมเนี่ยถ้าทำได้ speed ขนาดนี้กับมอเตอร์ราคาแค่นี้นะครับราคาขี้เกลือนะครับนะสำหรับผมนะมอเตอร์ถ้าสำหรับเจลเล่นกันมอเตอร์แปดร้อยพันนี่ มอเตอร์จีนเนาะผมว่ามันก็ทำได้ดีของมันแล้วนะครับนะ อ่าอย่าไปคาดหวังมากนะครับนะกับอะไหล่จีนนะครับแต่ บัตรก็ดูดีได้ครับ แล้วก็ อ่าส่วน เอช พี เอส อ่ะ ในในส่วนตัวมุมมองผมคือการเล่น speed คิว บี หรือที่เป็นเจลอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันอยู่ประมาณไม่เกินสิบห้าเมตรหรอกครับนะเป็นสิบห้าเมตรเนี่ย ผมรับประกันว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเนี่ยคือถ้าเป็นถ้าเป็นตัวคนอ่ะเข้าแน่นอนนะสำหรับเจลนะครับนะ อ่าเข้าแน่นอนครับเข้าเป้าแน่นอนครับ นะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับสาย speed นะครับนะสนามก็ส่วนส่วนใหญ่เจลเขาก็ไม่เล่นกันสนามกว้างอยู่แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ยิง full auto นะครับนะแล้วเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับนะ อ้าวมาไงว่าสองเก้า <laughs> โอ้ยมอเตอร์ขี้เกลือทำไมมันโหดจังวะเนี่ย ก็ rate อยู่ประมาณยี่สิบหกนะครับนะ น่าจะประมาณยี่สิบหกอะครับแต่ก็อ่าปกติมันสามสิบบวกแต่ว่าลด ลดรอบมอเตอร์ลงเยอะเลยอะ อ่าตอนแรกใส่มอเตอร์ไปสามหมื่นเก้าตอนนี้ลดมาอยู่ประมาณสามหมื่นสามครับนะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับ rate เยอะไป <laughs> ผมว่าก็เนี่ยยี่สิบแปดมาครับก็ประมาณนี้แหละครับประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบแปดเนี่ยครับกำลังดีนะครับนะ แล้วก็ไม่ฝืนด้วยครับนะ ชุดในก็เดิมๆนะครับเฟืองโลหะ นะครับนะ เนี่ยจะไปลองยิงอ่าให้ดูนะครับระยะสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรนะครับพอดีที่บ้านทำกำแพงข้างบ้านแล้ว เราก็วางเป้ายิงได้เลย แต่เป็นกล่องนะครับ มาครับนี่ก็อ่ะแม็กสองนะครับนะ ผมก็จะลองยิงกล่องแล้วก็ยิงเป้าแล้วก็ออกไปยิงข้างบ้านก็คือทำกำแพงแล้วทีนี้เราก็จะได้เทสและสิบห้า ยี่สิบเมตรแต่ว่าผมจะตั้งเป็นกล่องลังนะครับไอ้เป้าคนผมขายไปแล้วด้วยความที่ เอ่อร้อนเงินนะครับนะเพื่อนๆก็ก็ต้องขายนะครับนะอะไรขายได้ก็ขายครับนะเพื่อนๆก็ผมเนี่ยจะตั้งกล่องไว้ผมจะเปรียบเสมือนเหมือนตัวคนเนาะแล้วก็จะยิงให้เพื่อนๆดูเนี่ยว่ามันเข้านะมันเข้าเป้านะในระยะเนี้ย อ่า แต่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 มันก็อยู่ที่ฝีมือการเล่นของเราด้วยนะครับนะ เพราะว่าผมดูมืออาชีพเขาเล่นกันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยไปสนามแบบหรือไปเล่นกับคนมีฝีมือนะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นอยู่ที่บ้านกับเด็กๆ หรือน้องๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านเนาะ ก็ อ่าผมก็ค่อนข้างจะเก่งกว่าเขานะครับ เพราะว่าปืนผมอะมันโกงครับนะทำแต่งนะครับ ของเขาก็คือมาเช่าเล่นที่ร้านเนาะ <laughs> ก็ต้องต่อให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมน้ำหนักแปดสิบกว่านะครับนะ แค่แค่เดินก็เหนื่อยแล้วนะครับนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนั้นนะครับนะ อ่ะแล้วยิงไอ้ นี่ก่อนนะฮะไอ้แมงพันนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ครับ เราก็ทันอ่า หน้าบ่าได้เลยนะครับนะ อันนี้ผมไม่มีศูนย์เล็งนะ ผมก็เดาๆเอานะครับ ก็ full auto นะฮะเพื่อนๆ หมดนะครับ นี่มันยี่แปดจริงวะครับ ผมรู้สึกมันสามสิบอยู่นะเนี่ย <laughs> โหมันลั่นดีจัดเลย ไม่รู้ใครเป็นใครแหละครับถ้าศาสตร์ไปงี้จริงๆ พวกนี้อาจจะเหมาะกับอ่า เหมาะกับการยิง semi มากกว่าที่จะไปเล่น full auto นะครับนะ full auto ก็ถ้าถ้ามีตังค์ซ่อมบ่อยก็ ก็ก็ก็มาครับนะ ก็ก็ก็ลองเล่นดูไม่เป็นไรนะครับนะ อ่าถ้าถ้าอยากทนอ่าเน้นทนทนหน่อยก็อยาก อายุการใช้งานนานๆก็ semi นะครับนะ เพราะว่าของแต่งไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะ มีมีเสียมีพังเป็นเรื่องปกติครับ บางตัวก็เล่นไปเถอะไม่พังครับ แต่บางตัวก็พังเนาะด้วย ด้วยด้วยตัวนี้ก็เป็นบอร์ดเดิมโรงงานด้วยนะครับ ค่อนข้างจะผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าใส่ไปเลยว่าแต่งมันไปเลยว่าลองดูที่บอร์ดเดิมจะออกมาขนาดไหน ถือว่าออกมาเงี้ยสำหรับผมถือว่าดีนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ ผมไปเล่นข้างบ้านดีกว่านะครับนะ อ่า ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่อ่าระยะสิบห้าเมตรนะครับนะ ก็ประมาณสิบห้าเมตรครับนะก็ลองยิงดูว่าจะเข้ากล่องไหมครับนะ คือเจลอะอย่าไปคาดหวังว่าจะแม่นเป๊ะๆนะครับนะเน้นที่กลุ่มกระสุนดีที่สุดนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยครับนะก็เข้าอยู่นะครับนะก็แม่นไม่แม่นขึ้นอยู่ที่กระสุนเจลด้วยนะครับนะอ่าถ้ากระสุนเจลแช่ได้ขนาด ฮอปจริงๆอะไรจริงๆก็ยิงค่อนข้างดีนะครับนะ ก็วันนี้ผมจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ